แล้วเราเข้าไปเคลียร์ในเมืองก่อน
หมอเดี๋ยวคุณเล่นปืนนะ บนฮัมวี่อ่ะเดี๋ยวผม AT ลงไปดักรถเลย ได้ยินปะ
ได้ยิน
โอเคครับ เปลี่ยนเลยไหมล่ะ รถเต็มนี่หว่า
ได้
เดี๋ยวเอารถไปจอดแล้วก็ คุณเล่นปืนเลย ไม่เป็นไร
ยิงง่ายตาย
ดูอินฟานนะดูอินฟานให้พวกผมก็พอละ เราต้องได้รถสักคันหนึ่งแหละ
นู่นต้องไปขึ้นไปอีกอะผมว่าได้อยู่นะ เพราะว่ารถเราออกขวา
ถ้ามันเข้ามาที่แคบก็ได้เราได้เปรียบเลย
รถเขารถเร็วมันเป็นรถบางอะ รถหนักหน่อยก็ช้าเป็นตีตะขาบใช่
ใครบอกคนขับรถหน่อยเขาดูแผนที่ด้วย
ผมได้ร้านดูเยอะ
ให้เพื่อนช่วยบอกก็ได้เพื่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอ่ะมันดูขับยาก ตรงยาวเลยเพื่อนตรงยาวไปเลย โอติดคตู้คอนเทนเนอร์อีก โอเคสวยงามมาก
ต้องจ่ายไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ยังลง โอ้ยเฮียผมโดนว่ะ
เฮ้ยถอยถอยถอยช่วยจับ
ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
อะไรจ้ะ
รถ
เราสายนี่พีอาร์เรายิงแล้วนี่
ให้รับช่วยให้รับช่วย
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นไหม
นี่เรายิงแล้วนี่
ไม่เห็นนะ
EMP ปะ อย่าเพิ่งโผล่ไปนะเพื่อนอย่าเพิ่งโผล่ไป จอด
รถเล็กครับเป็นรถเล็ก
ชาลีเหรอ
LAV เรายิงแตกแล้วหรือเปล่า
ยังครับยังชาลี
ชาลี
แต่คนน่าจะดาว โอ้ยยังมันยิงเอทีกลับมา
เป็นที่ทางผม
ไม่ใช่
น่าเป็น EMP
จ่ายอยู่ที่บ้านนะหมอกำลังไป รถอยู่ไหนอ่ะ
ยังอยู่นะครับตั้งไอชาลี ยิงเอทีมาเรื่อยเลยใส่รถเรา
ผมมองไม่เห็นเลยรถมาร์ครถชาลีเหรอ
เราไปไหม้แล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
ระเบิดแล้วครับรถเรา
มีคนนอนมีคนอยู่ตรงหิน
ก็ระเบิด
ใช่ครับมันเอา AT ยิงรถเรา
ชุบ
ได้ไหม
คือตัวใครมี scope อ่ะยิงตรงหินได้หน่อย
ตัวนอนอยู่น่าจะเนินหน้าผมนี่ใน
สมองลงแล้วไปชุบ
มันมา3 คนเนี่ยตายไป2แล้วเหลืออีก1
ใครมีคนนอนบนหินอยู่อ่ะ
สมองให้จ่า
สมองแล้ว ชุบแล้วเข้าที่กำบังก่อน
เฮ้ย squad เราเข้าธงได้นี่หว่า
ได้เดี๋ยวเราเข้าตรง2เข้าตรงเลย
ข้ามไปกำบังก่อนครับ เดี๋ยวผมไปอยู่ให้
เป็นรถให้รถเล็กจ้ะ ไอ้อะไรวะ
เราเข้าตรงก่อนนะ
รถที่ติด
วิ่งไปแล้ว
วิ่งธรรมดาจะ อยู่ไปด้วย
เป็นรถเล็กติดปืนจ่าได้จริงๆเลยไหมหรือว่าเก็บไว้ก่อนนะ
โอเค
โอ้แล้วแม่งเล่นดีจัด
แล้วเราไม่สแต็กสี่คันอ่ะ โคตรโหด
ของแรกก็เอาแล้ว
โอ้สี่คัน
ตอนนี้ยังไม่มีคนเลยผมเฝ้าอยู่
เอามาเอาบิโช
ดีนะเป็นทางสปอร์ตเมื่อกี้ที่แตกอ่ะเป็นโลจิเต็งเลย
ไม่คงคิดว่าเป็นโลจินะ เราผมหันหน้าไปทางนู้นเลยแหละ
ไม่ทราบว่าชุดมันสีอะไรจำไม่ได้
ได้เดี๋ยวเราขึ้นไป เราตรงแป๊บ
มันมี โหดไหมจ๊ะ
แล้วไม่คนดุ
ไป
มาบ้างขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เอาเท่าที่ได้เดี๋ยวได้ยัดธงเลย
ติดรถข้างหลังมาก็ได้นะ ทานบอร์ด9ก็ได้
เต็มยังเต็มยัง
เต็มแล้ว
เพื่อน
รถคอมมานก็ได้บอกคอมมานแวะรับเลย
หัวเดี๋ยวโดนจ่าเอ้ย
ไปด้วยไปด้วย
ชาลีอะไรนะครับขออีกทีนะมาร์คแมนเหรอ
ผบจอด
sniper sniper มาร์คแมนใช่
อ้าว
จอดแล้ว
เขาตั้งแหบผบตั้งแหบระเบิดด้านหน้าระวังน็อตเวส ระเบิดนะมีตัว
เดินไปได้แต่ปลอดภัยกว่า
หมอขึ้นปืนใช่ปะ
ใช่ครับใช่
โอเคโอเค มีฟันให้ด้วยนะเพื่อน ตรงไหนที่ไหนที่ไหน
ผมโดนยิง
โดนตรงไหนอะ
ทางนอตของเราครับ
เสียงมัน ปืนเข้าปืนเราเนี่ย อย่างนี้เนี่ย
หมอบไว้ก่อนก็ได้หมอบไว้ก่อนก็ได้เอาธงไว้ก่อน
ลงหนึ่ง
ทำนี่ไหนตรงไหนตรงไหน
ทิเวส
อันนี้ไม่ใช่เรานะ
หน้าผม
เสียงรถตอนนี้
ธงลงขีดหนึ่งนะ ผมไม่มีที่เกิดเลยจ้ะ
ใช่ต้องรอแถบนั้นอย่างเดียวอ่ะ แถบบนน่าจะกันยากแล้ว
ในธงนี่คือ ชูได้ใช่ไหม
จากเกินไหนแถบล่าง แถบล่างโดนนะ อะไรวะ มันไวยังไงวะ
เข้าไดรี่ไหม เข้าไปช่วยธง
เกิดไดรี่ถอนหน่อย ถอนแถบนั้นหรอ ช่วยประมาณถอนหน่อย
ศัตรูอยู่ตึกข้างๆคอมมานด์นะครับ
คนอยู่ข้างหน้าก็เข้ากันธงไอ้
เฮ้ยมันขุดเรดิโอแล้วขุดเรดิโอแล้วต้องชาร์จเลย เรดิโออยู่ชั้นไหน ดักไว้นะ มันดักอยู่มันดักอยู่มันดักอยู่ หมอยุ่งไปหมอให้คนนึงเข้าไปก่อน เคลียร์ปะ
สวยสวยสวย
โอเคโอเค จ่าจะให้คุณออกบ้างเรดิโออ่ะ
คุณออกคุณออก
แล้วจะเราเอาแฮมไหนเกิดอ่ะ
เดี๋ยว เขาให้เราถอนเลย
โอเค
ใครยังไม่เกิดเกิดก่อนเลยนะเขาจะถอนแล้ว
16 วิ16 วิ
แต่เรามีอะไรอยู่ เดี๋ยวผมวางให้ไหนนะ
เฮ้ยปืนใครวะ โอเคเรามีหมออยู่อย่าเพิ่ง give up เดี๋ยวคุณเรดิโอกัน
ถอนเสร็จแล้วเราไปกันกัน
จ่าไปวางแอลลี่ตรง squad 8ไหมก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะ
mark หนึ่ง mark หนึ่งมีแท็บ mark ผม mark ผม เดี๋ยวถอนเสร็จแล้วมาตีแท็บกัน
ใช่เดี๋ยวเขาบอก จู่ๆเขาไปให้อุ่นขึ้นนะให้ อุ่นขึ้นนะจ๊ะ
ใช่เหรอ ก็โอเคโอเคเรามาเลยเรามา
เคลียร์แฮม
ไม่แฮมครับ
มาเลยเรามาเลยเรามาเลยเพื่อนเขาตีกันอยู่ในช่องคอมมานด์ Heavy heavy
ไป10โดนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่หน้าผมมาแล้ว
เราไปเติมมาจากเราไปเติมแล้ว
จ่าบอกสี่ระวังหน่อยจ่า heavy อยู่
หมอเป็นไงบ้างหมอดักแหบอยู่ใช่ไหม
หมอเดินเติมแล้วเนี่ย
จ่าฝั่งซ้ายล่างจ่า อะไรนะเป็น heavy กับอินฟานเยอะอยู่ข้างล่างอ่ะ ทาง south west อ่ะจ่า ข้างล่างจ่า
ทราบครับ
ให้มาช่วยหมอฉลามอ่ะ
แฮปอยู่มาช่วยหน่อย
มาช่วยหมอช่วยไหม
ต้องเสียงปืนใกล้เสียงปืนใกล้จี
หมอกำลังเข้าไปหานะ
หมอกำลังเข้าไป
หมอจะ
เจอกันดิ MG ครับผม ดาดฟ้าตึกฟ้า
มันทำเดทอยู่มันทำเดทอยู่
ดาวครับ
ดาวไหมดาวไหมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเกียร์เดี๋ยวผมขึ้นไปเกียร์
ยังมีนะ
เฮ้ยไม่เสียงไม่เสียง
เข้ามาวันนั้นก่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นโอ้
หมอวันนั้นอยู่ผมเนี่ย วันนั้นแถบมันก่อน
ข้างล่างอยู่ไฟเยอะมากจ่ามันตีมาจากทางเซา
รับทราบครับ มันมีแถบอีกแล้วเหรอ ทางนี้ใช่ไหม
ใครเหยียบ overrun อยู่เดี๋ยวที่เหลือหาแฮปไปหาเรดิโอ
ทำไมยิงหมอก่อนอย่างนี้
หมอท่าลงท่าลง
เข้าบ้านเข้าบ้าน
พาสปอร์ต ฝั่ง
แล้วตรงผมปีนฟัง
รับทราบรับทราบ
หลังเข้าหลังเข้า
หมอท่าลงหัววะ
ทิศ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 มี
แถบเราจะโดนแล้วอ่ะ ต้องได้ ได้ต้องได้แถบ มันอยู่รอบแถบเรานะ
ล่วงล่วงร้อยหนึ่งพี่กี่ตัวมีกี่ตัว
สวยครับสวย
ตัวเดียวปะ
เดี๋ยวมาชาร์จเรา
ตรงบาโวมี
รับทราบ แป๊บนึงนะผมโดนมอท่าลงเต็มหัวเลยว่ะ
ผมตาย
มันน่าจะเข้ามาชาร์จเรา
เขารีบหาเรโอมันอ่ะ โดนแล้วว่ะ
คุณลงขั้นนึงก่อนแล้วเราหาเลยดูกัน
คุณลงขั้น
ก่อนครับ
กันตรงบาโว
มันถอดแล้วมันถอดแล้ว
โอ้โห อยู่ตึกข้างๆตอนสาม
ติดตรงจ่าติดตรง มาตรงนี้
เฮ้ยเจ็บเนี่ย ไหนวะเนี่ย
บนตึกเนี่ย
โดนยิงจากไหนอ่ะไม่ลง
อันนี้ติดมาผม
พอมันลงจอดจะ อยู่หน้าผมเนี่ย
ไอ้บุ๊กโดน
แล้วมันยิงผม ตึกตรงมา
ระเบิด
เฮ้ยตึกตรงหน้าผมก็มี
เยอะจัด ทองโดนละ
พยายามเข้าส่งนะ
นี่ไงเจียว ดาว
จ่าจะโผล่แล้วจ่ามันหนัก ทางส่งระเบิด ผมว่าเราได้กลับไปกันคงแน่เลย
เฮ้ยมันยิงผมอยู่ตึก
จ่าเสียงไกลมากเลยว่ะเอาเสือจ่าไม่เคลียร์นะ
รับทราบครับ
บ้านหน้าผมมีบ้านผมมี
กำลังไปสมทบครับชุบคน
สวยจ่าสวย
จ่ามันวิ่งมาจากฝั่งผมไปหาจ่านะ
เอ้ยมัน
โคตรเยอะเลย มันวิ่งมาเติมมาอีกทางน็อต เพียบเลยทางน็อต
เข้าคนแล้วเนี่ย เราเจียยัดผมนี่ ต้องกันแล้วเราต้องกันแล้ว
กันเอาที่ไหนดีจ่าทำกินเลยเฉพาะเราอะ
ได้กันซ้ายเรากันซ้ายก่อน
ระวังวางกล่องกระสุนอันนึงนะจ๊ะ
ได้
กลางแบบนี้
มันบาดเจ็บทางจิตใจ
ไม่ได้เรากันทางบาโวกับ
เพิ่งเห็นกันละมัน
ชาลีไว้
โอ้ยแม่งเกินหมดฮะ
ไม่กลับไปเติมของ
โอ้โห
โอ้โหหลบมาท่าด้วยแถบระวังนะ
มีออฟ
มาท่าอยู่แม่
กล่องกระสุนเดี๋ยวค่อยไปขุดเอา
คนเขารีบเกิดมาไหนวะเนี่ยชุบได้อยู่
ชาร์จ
ยังไม่ตาย
เอาละ
ขาเพียบเลยเพียบเลย ระวังนะเพื่อนระวังนะเพื่อนจ่าลงไปแล้ว
ดาวชาลีดาวเอ้ย มาร์คแมน
น่าจะมาอีกแล้ว น่าจะมาเข้าชาร์จเราเยอะ
เดี๋ยวผมคุ้มกันให้อยู่ มอ
มาร์คแมน
ตึกเลย
ไม่ได้ ต้องเล่นข้างล่างต้องเล่นข้างล่าง
ตึกโดนกดตึกโดนกด
โอเค มาแมนกดหัวอยู่
ต้องรอให้มันวิ่งเข้ามาเองเราออกไปแรกไม่คุ้มหรอก ผมมอต้ามาอีกเฮ้ย จ่าขุดกองกระสุนนะ
ได้ หน้าประตูหน้าประตู
เริ่มมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ฟ้าเต็มเลยอ่ะ
เสียง VRDM มาอีก
เดี๋ยวช่วยขุดกองกระสุนนะกระสุนก็จะหมดเฮ้ยรถมาอีก
มาแล้ว
เหตุฟานวิ่งเซาก็มี
รับทราบ หมอท่าลงหัว
รถไปไหนแล้ว แล็บไล่อยู่ใช่ไหม
ใช่มาค่ะ ระวังเพื่อนนะ ชาลีน่าจะฟานเยอะ จะโดนหนักจัดว่ะ
โอ้หมอ สุดยอด
โอ้เฮฟวี่โดนเฮฟวี่โดน เฮฟวี่โดนตรงไหน
มาจาก ฝั่งตรงอ่ะฝั่งแปดนะแต่เป็นเนินหินเล็กๆอ่ะ
นี่ไงน็อตเวสครับ มันมี กำแพงแตกอยู่อะ
หมอผมลากเฮฟวี่มาแล้วมาชุบหน่อย
ไปแล้วไปนะปล่อยเลย
นั่นแหละต้องจ่ามามีคนปาระเบิดออก
เล่นไม่ได้หรอก
หมอ
หมอ
บอกขึ้นไปบอกขึ้นไปได้
ขอโทษนะคุณพี่เต้
เฮ้ยตรงเราโดนว่ะ
ในเซต ticket นะ ครับให้เลยโดนหนักแล้ว
มีใครแค่ไหน
ticket เราขอดันแล้ว
คือรถมันเข้ามาใช่ปะ
โอ้ฝั่งชาลีวิ่งกันเต็มเลย
จะ
ผมไม่ไปเลยครับ
เข้ามาจ่าเลยครับ ผมชุบแล้วเอ๊ะอันเดียว
ขอน้ำนะครับน้ำ
ไปเลย
เฮ้ยไม่หมอโดนยิงหมอยิง
โอ้ยใครยิง โอ้ยบอกยิง
ครับ
แล้ว
โอ้ยไม่ตายว่ะ อยู่ตรงหน้ากล่องเลยกล่องกระสุนนะ
มาแล้วครับมาแล้ว
มันพันไม่เด็ดอยู่มันพันไม่เด็ดอยู่ชาร์จหน่อย
ตาย
โอ้ปืนแม่งโคตรแรงไงโดนนัดเดียวหรือสองนัดแทบตายเลย โอ้บอลตาแม่งลงหนักเลยว่ะ ตายแล้ว เป็นบอลตายหมดเลย ไม่อยากกดเลยอะ
เนี่ยผมอื้อหมดแล้วเนี่ย
มีอันนี้จะไปช้ำอันนี้จะ
จ่าตรงเราโดน
อะไรนะครับ
จ่าตรงเราโดน
เรียบร้อยครับจ่า
โอ้เพื่อน
รถเรา ไม่
เดี๋ยวจ่าโดนยับจังเลยจ่า
นู่นรถมันเฮฟวี่
ผมตายจ่าสุด
แล้วมันอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังเวลาแต่มันไม่ระเบิด
อาร์ตี้
พี่อ่ะ
แอบ เข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่งเอ้ย
โอ้ยหัวสั่นแล้วมานะ
แม่งจอสั่นเกมเลย โอ้ยหัวแล้วหัวแล้ว ตรงบาโวมีตัวนะเพื่อนจ่าตรงบาโวมีตัว ตึกอะ
ไปไม่ได้เลยผมก็ตาย
มีตัวชิดมีตัวชิดเรา ไม้แดงขึ้นทางผมแล้ว
มีไปชิดมีไปชิดแล้วมีไปชิดแล้ว
ชิดแล้วชิดแล้ว ดักดักดักรอเลย
จ่า เสาจ่าก็มีนะสองสามตัวเลย
รับทราบครับเนี่ยมันอยู่รอบผมแล้วตอนนี้
ลงสองตัวผมยิงสองตัวแล้ว
จ่าสู้เขาจ่า
อย่าไปขึ้นนะมี marksman นะ
เขาต้าอยู่แล้วคนหน้าเข้าแล้ว
ระวัง ขอโทษดี
เฮ้ยแหบเราหายนี่ว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอฮัมวี่เลยจ้า
มาถึงจุดจบของประเทศเราแล้ว
เรา
เฮ้ย ticket อาจจะพอๆกันเลย
เอารถกันกลับมาเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว ticket หมดรอก่อนรอก่อน
บอกเลยว่าเขาไปดิกแน่
เออ หมอ squad เราแม่ง top แน่ แม่งแทบจะไม่ได้หยิบปืนเลยหยิบแบบเป็นเหรียญอย่างเดียวอะ จ่าสู้มันจ่าอย่ายอมตายจ่า
โอเค
จ้าขอรถไปจ้า
ลูกผมหมดว่ะ
จ่าเราจะเกิดอะไรจ่า
เหลือหก เหลือหก tick เหลือห้า ticket แล้ว โอ้โหแม่งกดยิงกดแบบ
เฮ้ยผมหลอยไปหลายตัวแล้วบันเดนผมหมดแล้วเนี่ยเรียกแม่งล่าผมแล้ว
สู้ตายจ่าสู้ตาย ฝั่งนู้นเหลือ ticket เท่าไหร่วะ50 60ได้ไหม โอ้โหแม่งไปเหลือเป็นร้อย